คันนี้นะคะ เนื่องจากติดแก๊สจากศูนย์เนี่ย ถ้าเป็น CNG อันนี้จะเป็นอยู่บนถังอย่างนี้นะน้องอีท
จ้ะ
นะคะ อันนี้คือติดจากโรงงานนะคะ มาตรฐานของเขาก็ต้องมีฝาครอบนะคะ
ค่ะ
ตีตาด้วยมิซูอย่างดีนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ขวัญ
สวัสดีค่ะ สวัสดีกับชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะพบพี่ขวัญนะคะกับน้องอีทนะคะ
จ้ะ
ในรอบบ่ายๆอากาศแสงแดดจัดจ้านเลยนะคะน้องอีทเปิดงานก่อนเลยคันนี้
ใช่แล้วค่ะ ไททัน เครื่อง 2.4 ปี 2013 นะคะ จ้ะมาในราคา
เป็น
169,000 บาท
คันนี้เป็นไททันนะคะ CNG จากโรงงาน
กระจังหน้าของเขาจะเป็นสีดำโลโก้เป็นโครเมียมนะ
สวยๆเลยนะคะสวยๆเลยนะคะ
จ้ะแล้วก็ตัวนี้อะค่ะคือยังไม่มีไฟตัดหมอกนะพี่ขวัญแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้ไฟตัดหมอกเราสามารถเอาไปใส่ได้ในส่วนของล้อ
ค่ะ
ก็จะเป็นล้อ มาจากโรงงานเนาะล้อเดิมๆแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงด้านข้างนะคะกระจกของเขากระจกมองข้างของเขาก็จะเป็นสีขาวสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ
คันนี้นะคะ เนื่องจากติดแก๊สจากศูนย์เนี่ย ถ้าเป็น CNG อันนี้จะเป็นอยู่บนถังอย่างนี้นะน้องอีท
จ้ะ
นะคะ อันนี้คือติดจากโรงงานนะคะ มาตรฐานของเขาก็ต้องมีฝาครอบนะคะ
ค่ะ
ตีตาด้วยมิซูอย่างดีนะคะ อันนี้คือผลิตติดตั้งมาจากศูนย์เลย
ใช่แล้ว
นะคะ
มาดูภายในของเรานะคะคอนโซลหน้าจะเป็นสีดำตัดกับสีเทา
ดูแล้วกว้างมากน้องอีท
จ้ะนั่งได้นี่มันจะ
กว้างเป็นภายในหัวเดียวแต่กว้างมาก เลขไมล์เท่าไหร่ลองสตาร์ทให้ลูกค้าฟังเสียงอยู่นิดนึง
อันนี้ สตาร์ทครั้งเดียวติดเลขไมล์อยู่ประมาณแสนนิดๆถามว่า
130,000ค่ะลูกค้าเลขไมล์130,000
ถามว่าเยอะไหมไม่เยอะนะวิ่งไม่เยอะอันนี้ปี 2013 ถูกไหมคะ
ค่ะ แล้วก็
อันนี้ก็เป็นปี 2021 แล้ว รถประมาณ 8 ปีแล้ว
แต่ใช้ดีแต่
ใช้ดี
สตาร์ทชึ่งเลย เดี๋ยวพี่ขวัญจะเปิดฝากระโปรงด้านหน้า เดี๋ยวน้องอีทรอดูว่าลูกค้าบางคนอาจจะรอฟังเสียงว่ารถปีนี้มันเป็นยังไง
ได้ค่ะ
มันดีจริงหรอ ดีแน่นอน
เครื่องนิ่งไหม เรารับรองเลยว่าเครื่องนิ่งเครื่องแน่นช่วงล่างดีนะคะ
ด้านหน้านะคะ คือตัวนี้นะคะหม้อลมเบรกเอยทุกอย่าง
จ้ะ
คุณลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย เครื่องไม่สั่นคลอนเลยน้องอีทเครื่องแน่นมากค่ะ
ไม่สั่นค่ะเครื่องแน่น
เดี๋ยวเราจะไปต่อคันที่สองนะ
คันที่2เป็นแบรนด์ Toyota Vigo เครื่อง
ค่ะ
2.7 ปี 2015 มาในราคา 279,000 บาท ตัวนี้ก็ใช้งานดีนะ แล้วก็มาดูกระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าของเขาก็จะเป็นสีเทาๆตัดกับโครเมียม ตัวนี้ก็ยังไม่มีไฟตัดหมอกนะ แล้วก็ไฟตาของเขานะคะ ก็จะดวงใหญ่เช่นเดียวกัน แล้วก็มาดูส่วนของล้อยางค่ะ ล้อของเขาก็เป็นล้อมาจากโรงงานเหมือนกัน ยางของเขาก็ยังใช้งานได้วิ่งแบบยาวๆนะคะ กระจกมองข้างของเขาตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างกระจกนะ
รุ่นใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยขยับขึ้นมาเป็นแชมป์แล้วเนี่ยจะสบายอย่างหนึ่งคือเป็น smart cab ขึ้นลงสะดวกสบายเหมือน4ประตู
จ้ะ
นะแต่คุณไม่ต้องจ่ายภาษีเหมือน4ประตู
ค่ะ
ข้อดีคือขึ้นลงสบายเหมือน4ประตูแต่คุณไม่ต้องจ่ายภาษีเหมือน4ประตูคุณจ่ายภาษีแค่หลักพันพันพันกว่าบาทนะแม็กไลเนอร์สวยๆเลยค่ะ
มาดูด้านหลัง มาดูไฟท้ายของเขา ไฟท้ายของเขาก็จะเป็น2ดวงแยก แล้วก็จะมีมือเปิด ฝาท้ายของเขาก็จะเป็นโครเมียม
ใช่
มาดูแม็กไลเนอร์กัน มาดูแม็ก
แน่นๆหนาๆเลยนะคะแม็กไลเนอร์ใหม่ๆพร้อมกับอุปกรณ์ตัวช่วยเวลารัดของนะคะลูกค้ามาเนี่ยค่ะอุปกรณ์นะคะเนี่ยค่ะ
ใช่แล้ว
สวยๆอย่างนี้เลยนะคะมาค่ะมาด้านหน้าบ้างภายในใหม่กิ๊บเลยค่ะหน้าคอนโซลน้องอีท ภายในใหม่กิ๊บเลยค่ะ
คอนโซลของเขาก็ยังเป็นสีดำ
อือหือ
แล้วก็ไม่มีรอยนะพี่ขวัญถ้าเกิดว่าจอดตากแดดมันก็จะมีรอยแบบ ด่างๆอันนี้เป็นคือแบบไม่ได้จอดตากแดดเราจอดในร่มดูแลรักษาดีมาก
ค่ะ ค่ะนะคะ
มาดูด้านหลังแคป นี่ เบาะของเขานะคะก็จะเป็น
เบาะหนัง
เบาะหนัง
นั่งสบายเดิมๆนะเดิมๆจากศูนย์นะอาจให้ดูเลยไม่มีการติดตั้งมาใหม่
มีอุปกรณ์อะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะอันนี้จากศูนย์เลยค่ะนี่วางอุปกรณ์ค่ะลูกค้าที่ใส่อุปกรณ์นะคุณมีอะไรคุณยัดใส่นี่นะ
ไปดูห้องเครื่องกัน ว่ามันจะสวยงามสักแค่ไหน ห้องเครื่องของเขาก็ยังดูใหม่นะคะ สายไฟสาย ท่อทุกอย่างคือยังใหม่เอี่ยมอยู่เลย
วันนี้ลาก่อนนะคะพี่ขวัญกับน้องอีทขอให้ทุกคนร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงดูไลฟ์สดแล้วเราก็มีแต่เฮงๆรวยๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ